แปดหนึ่งสี่ อี เอฟ เอ็ม วิถีเงินล้าน ล้านแรกแห่งความสำเร็จ สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ งานประจำไม่ทำให้เราเนี่ยร่ำรวยได้ มีแต่หนี้ถ้าต้องการความสำเร็จต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ และธุรกิจเนี่ยก็มีสองประเภท คือธุรกิจที่รวยแต่หยุดทำไม่ได้กับธุรกิจที่รวยแล้วพักได้ โดยที่รายได้นั้นเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน โดยโรเบิร์ต คิโยซากิ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเนื้อหาในหนังสือ Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูกในตอนที่สี่ บทเรียนที่สาม เขาได้บอกว่าอุปสรรคทางการเงินส่วนหนึ่ง มาจากการที่เรายอมทำงานเพื่อคนอื่นตลอดชีวิต ถ้าไม่เอารายได้มาซื้อทรัพย์สิน คุณก็จะยังคงไม่มีความมั่นคงทางการเงินอยู่ต่อไป รากฐานของคนชั้นกลาง คือไม่กล้าเสี่ยง ทำให้ยึดติดอยู่กับเงินเดือนและงานที่ทำอย่างเหนียวแน่น เพราะที่นั่นเขารู้สึกว่าปลอดภัยหรือที่เรารู้จัก คอมฟอร์ตโซน นั่นเองนะครับเพื่อนๆ หลายคนไม่เคยคิดถึงข้อแตกต่างระหว่างอาชีพกับธุรกิจ คำถามคือคุณทำธุรกิจอะไร คุณทำอาชีพอะไร ผมแนะนำให้คุณทำงานประจำไปแล้วค่อยๆสร้างธุรกิจ ด้วยการลงทุนในทรัพย์สินที่สร้างรายได้ ทุกบาททุกสตางค์ที่ใส่ลงในช่องทรัพย์สินจงอย่าให้ไหลออกมานะครับ ให้เงินนั้นทำงานให้คุณ หรือที่เรียกว่า passive income จงมุ่งมั่นทำงานประจำให้เต็มที่พร้อมๆกับสร้างช่องทรัพย์สินของคุณให้ใหญ่โตขึ้นด้วย โรเบิร์ต คิโยซากิยังได้พูดอีกว่า คนรวยซื้อความสบายทีหลัง แต่คนชั้นกลางนั้นมักซื้อความสบายก่อน และคนรวยจะสร้างช่องทรัพย์สินให้ใหญ่โตพอที่จะสร้างรายได้กลับคืนมา แล้วจึงนำรายได้นั้นไปซื้อความสะดวกสบายอีกที มาถึงจุดนี้เพื่อนๆพอจะเข้าใจไหมครับว่า สิ่งที่หนังสือ Rich Dad Poor Dad หรือพ่อรวยสอนลูกเนี่ยได้ให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง กระผมนี่อยากจะบอกเลยว่านี่คือมหัศจรรย์ของหนังสือเลยนะครับ ปาฏิหาริย์ทางด้านการเงินของหนังสือพ่อรวยสอนลูกที่วางขายไปแล้วกว่าหลายล้านเล่มเลยทีเดียวนะครับ ทั่วโลกครับ แปลมากกว่า หกสิบ ภาษาด้วยกัน ซึ่งหนังสือเล่มนี้นั้นได้ให้ความมหัศจรรย์ได้มอบปาฏิหาริย์ให้แก่ผู้คนมานักต่อนักแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตบ้างเกี่ยวกับการเงินแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แปดหนึ่งสี่ อี เอฟ เอ็ม วิถีเงินล้าน ล้านแรกแห่งความสำเร็จ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ